แฟนคลับส่งกำลังใจให้น้องวิทย์โตเกียวมิวสิค เตรียมเข้าผ่าตัดมื้อนี้ค่ะพี่น้อง อึ้งยอดบริจาคเกือบ 400,000 บาทค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับช่องอุ้มยอดรักชาแนลจ้า ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอุ้มยอดรักชาแนลแหน่เด้อค่ะเด้อ นี่มีข่าวคราวมาอัปเดตเป็นเรื่องเล่าข่าวคราวของน้องวิทย์โตเกียวมิวสิคค่ะ หลังจากที่ประสบอุบัติเหตุหนักนะคะ ทางมอเตอร์ไซค์หรือรถจักรยานยนต์นะคะ หลังไม่กี่วันที่ผ่านมา ถึงแม้ว่าจะผ่านการผ่าตัดสมองมาแล้วก็ตาม แต่ทางน้องวิทย์ก็ยังบ่ฟื้นนะคะทุกคน แต่ก็ยังมีข่าวดีค่ะ เพราะว่าเจ้าตัวนะก็ยังมีอาการตอบสนองมาแน่เนาะพี่น้องเนาะ โดยมื้อนี้ค่ะ วันที่ 3 สิงหา ทางด้านกลุ่มบ้านฮักของน้องวิทย์นะคะ ก็ได้ออกมาอัปเดตว่า ทางด้านน้องวิทย์เนี่ยจะเข้ารับการรักษาผ่าตัดขาค่ะ เนื่องจากว่าขาทั้งสองข้างของน้องวิทย์อะค่ะหักจากการเกิดอุบัติเหตุค่ะทุกคน หลายๆ คนก็ส่งกำลังใจให้น้องวิทย์โตเกียวมิวสิคเพียบเลยค่ะ และอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้หลายๆ คนต้องอึ้งไปตามๆ กัน เมื่อล่าสุด บอสบิ๊กค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคค่ะ ได้ออกมาโพสต์ยอดบริจาคสมทบค่ารักษาพยาบาลให้น้องวิทย์ค่ะ ซึ่งเปิดได้มาบ่ดนค่ะ ยอดบริจาคอยู่ที่ 360,000 กว่าบาทค่ะทุกคน แล้วตอนนี้ยอดสมทบค่ารักษาน้องวิทย์ยังมียอดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นะคะ และกะในเงินส่วนนี้นะคะ ก็จะมอบให้แม่น้องวิทย์นะคะ เพื่อใช้จ่ายในการรักษาน้องวิทย์นะคะ แล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายอื่นๆ นะคะ ที่คุณแม่ต้องมีใช้นะคะเนาะ เพราะว่าคุณแม่อยู่กับน้องวิทย์สองคนค่ะ น้องวิทย์ก็เป็นเสาหลักของครอบครัวเนาะค่ะเนาะ ซึ่งตอนนี้น้องวิทย์ก็บ่สบายนะคะ และนี่ก็คือเรื่องราวของน้องวิทย์นะคะ ที่ทางอุ้มยอดรักชาแนลมาอัปเดตให้เพื่อนๆ ได้รับฟังกันนะคะเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่องอุ้มยอดรักชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณมากๆ ค่ะ